Beauty Maxi นะคะ วันนี้เราก็ free time แล้วนะคะ ตอนนี้เรา free time ทำงานเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเวลา 11 โมง Ib lag kuv yuav coj mej mus noj quav yaaj os, mej puas xaav noj quav yaaj? <laughs> พูดเล่นนะคะ เดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวจะพาไปกิน เดี๋ยวจะพาไปให้ทุกคนรู้จัก สาหร่ายนะคะ สาหร่ายทะเลนะคะ Quav yaaj pes tsoob ni tsis paub noj laib tsis laib na ko สาหร่ายทะเลนี่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ 예? 예, 예, 예. 잠깐만. 조금. เดี๋ยวเราก็ชิมกันเลยนะคะ นี่ อันนี้กว่าจะทำได้ก็ อันนี้ก็ไปซื้อสดมานะคะ แล้วก็มาล้าง แล้วก็มาบีบ บีบ บีบน้ำมันออก แล้วก็มายำกับหัวไชเท้ากับแครอทนะคะ ใส่ชิโช ปรุงเหมือนปกตินะคะ เป็น 파래무침 นะคะ ก็คือ 무침 ก็คือยำ ยำสาหร่าย อร่อยไม่เหม็นคาวด้วย ได้กลิ่นของน้ำส้มสายชูเลยเห็นไหม อร่อย แล้วก็มีน้ำตาลหน่อยๆ อันนี้มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนที่สูบบุหรี่ มีเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ มีเยอะมากในทะเล ปลาสดแบบนี้เลย อร่อยมาก อร่อยมาก นี่นะคะ สาหร่าย Peb noj quav yaaj os, yuav peb noj quav yaaj mas. อร่อยมากค่ะ แต่ตอนนี้บิวต้องลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบิวจะต้องไปดูแลลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้ากำลังเข้า กำลังมาเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าจะมากินข้าวนะคะ ที่ร้าน เดี๋ยวบิวต้องไปเก็บตังค์ เดี๋ยวบิวต้องไปเก็บตังค์ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลากันไปเลยนะคะ กับการกิน พาแรมูชิม ยำสาหร่ายนี่เองนะคะ ยำสาหร่ายสด โอเค 안녕하세요. Noj quav yaaj mas qaab kawg na. มีตัวเกาหลีมา มีตัวสือเนอะ แต่ก็ลองมากินดูนะคะ ตะกี้พาไปกินสาหร่ายบอกว่าอร่อยมากค่ะ ภาษาม้ง <laughs> พี่ย่าวมากินสาหร่ายทะเลกันไหมคะ พี่ย่าวคะ เดี๋ยวถ้ามีอาหารเมนูใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะแนะนำกันใหม่นะคะ ส่วนวันนี้ Beauty Maxi ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เก็บตังค์ก่อนค่ะ